สวัสดีครับ ผมนายธนบินแรมผงนาคนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม วันนี้ จะมานำเสนอ คลิปวิดีโอ ในรายวิชา คณิตศาสตร์พื้นฐานของคุณครูชญาณิศานะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เรามาเริ่มกันในข้อแรกเลยนะครับ เรื่องเซตนะครับ ข้อ 1 นะครับ จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบแจกแจงสมาชิก แบบแจกแจงสมาชิกหมายถึงอะไรนะครับ แบบแจกแจงสมาชิกก็คือ สมาชิกทั้งหมดนะครับ หรือบอกสมาชิกทั้งหมดนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างในข้อ 1.1 นะครับ เซตของสระในภาษาอังกฤษ เซตสระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเขียนไปทั้งหมดเลยนะครับ มี A E I O และ U นะครับ เสร็จแล้วนะครับในข้อแรก สระในภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปในข้อที่ 1.2 นะครับ เซตของจังหวัดในประเทศไทยที่มีพยางค์เดียวนะครับ มีอะไรบ้างแล้วก็บอกไปเลยนะครับ ว่ามี จังหวัดอะไรบ้าง มี แพร่ น่าน เลย ตาก ตรัง และ จังหวัดสุดท้ายนะครับคือจังหวัดตราดนะครับ เสร็จแล้วนะครับในข้อ 1.2 ในหัวข้อเรื่องเซตนะครับ ต่อไปนะครับ ในข้อ 2 นะครับ เรื่องการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ข้อ 2 นะครับ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลในแต่ละชุดข้อมูลต่อไปนี้นะครับ 2.1 นะครับ โจทย์ให้มาก็คือ 5 3 6 4 5 2 และ 3 นะครับ วิธีทำนะครับ จากสูตร x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n เท่ากับ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็คือ จากโจทย์ให้ทั้งหมดนะครับ เลขทั้งหมดนำมาบวกกันก็จะคือ 5 บวก 3 บวก 6 บวก 4 บวก 5 บวก 2 บวก 3 นะครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับก็คือ 5 3 6 เราจะรวมได้เป็น 7 จำนวนนะครับ นำเลขข้างบนคือผลรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับนำมาบวกกันได้ทั้งหมด 28 นะครับ หารด้วย 7 นะครับ นำ 7 ลงมาหาร ก็จะได้เป็นหารแล้ว 28 หาร 7 ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วนะครับในข้อนี้ ต่อมานะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ ข้อ 2.2 นะครับ โจทย์ให้มาก็คือ 20 10 30 10 20 นะครับ จากสูตรนะครับ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n นะครับ เท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดก็คือ 20 บวก 10 บวก 30 บวก 10 บวก 20 นะครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 1 2 3 4 ก็คือ 5 นะครับ บวกกันเป็น 20 บวก 10 เป็น 30 เป็น 60 60 บวก 10 เป็น 70 บวก 20 เป็น 90 90 หารด้วย 5 นะครับ เท่ากับ 18 นะครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับ ในการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ